สวัสดีครับ ผมนายวัชรพร นิลสาริกา เลขที่ 26 วช 2 2ช่างยนต์ครับ วันนี้ผมจะมา ต่อวงจรไฟเบรกนะครับ ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าเซลล์ขนาด 10 แอมป์ของวงจรไฟเบรก และไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่ 18 ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังขั้วที่ 2 ของสวิตช์ไฟเบรก เมื่อเหยียบเบรกทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกัน ไฟจะไหลมาที่ขั้วที่ 1 ผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ไปยังปลั๊ก 4B ขั้วที่ 12 เชื่อมกับปลั๊ก 4A ขั้วที่ 12 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วงไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ 3 ของข้อต่อร่วม และออกไปยัง หลอดไฟดวงต่างๆ ต่อหลอดไฟ ทางด้านหลังขวา ปลั๊กไฟจะมาทางปลั๊ก A ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีส้มไปยังขั้วที่ 4 ของหลอดไฟทางด้านหลังขวา และออกมาที่ขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ลงกาวไปที่ขั้วลบของ แบตเตอรี่ ทำให้หลอดไฟทางด้านหลังขวาติด ต่อไปเป็นไฟ เบรกทางด้านหลังซ้าย ไฟจะมาที่ปลั๊ก A ขั้วที่ 3 ผ่านสายไฟเส้นสีม่วง ไปยังขั้วที่ 4 ของ ไฟเบรกทางด้านหลังซ้าย และออกมาที่ขั้วที่ 5 ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำผ่านจุดต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำลงกาวไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ทำให้ไฟเบรกทางด้านหลังซ้ายติด ต่อไปเป็น หลอดไฟหลังสูง ไฟจะไหลเข้ามาที่ปลั๊ก C ปลั๊ก B ขั้วที่ 4 ผ่านสายไฟเส้นสีส้ม ไปยังผ่านสายไฟเส้นสีส้มผ่านจุดต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีส้มไปยังขั้วที่ 1 ของ หลอดไฟหลังสูง หลอดไฟเบรกหลังสูง และออกมาที่ขั้วที่ 2ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำผ่านจุดต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำผ่านจุดต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ มาที่ขั้วลบ ของ ลงกาวไปที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ทำให้หลอดไฟ เบรกหลังสูงติด เมื่อเหยียบเบรกทำให้หน้าคอนแทคสัมผัสกันทำให้หลอดไฟ ทั้ง 3 ดวงติด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ